หลังจากนะคะที่ วาย จี ค่ะออกมาประกาศว่าลิซ่า Blackpink นะคะขณะนี้ค่ะติดโควิดจริงนะคะ และก็สมาชิกอีก สาม คนค่ะได้รับการแยกตัวออกไปนะคะ ปฏิบัติตามขั้นตอนของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกันกับเธอค่ะ และก็กำลังนะคะรอผลตรวจโควิดอยู่นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าในวิกฤตแบบนี้นะคะ ย่อมมีทั้งผู้ไม่หวังดีค่ะ ที่เตรียมที่จะแซะนะ แล้วก็เริ่มหาว่านะเอ๊ะลิซ่านะไปติดโควิดมาจากที่ไหนนะคะซึ่งถ้าจะย้อนกลับไปนะคะ ก็จะพบว่าค่ะช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าค่ะ เวลานั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะคาบเกี่ยวกันนะ ทั้งตอนที่เธอนั้นอยู่ที่อเมริกานะคะ แล้วก็บินกลับมาถึงเกาหลีใต้แล้วค่ะ แล้วก็ในเกาหลีใต้เองตอนนี้นะคะ ก็มีผู้ติดเชื้อค่ะ เพิ่มสูงขึ้นมากๆนะคะ เห็นมีการรายงานข่าวค่ะว่าพบว่านะคะ เอ่อ มีคนติดเชื้อโควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าวันละ สี่พัน กว่าคนกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ในวิกฤตแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้เห็นนะคะ ทั้งคนที่หวังดีกับน้อง และก็ผู้ไม่หวังดีได้อย่างชัดเจนนะคะ คุณผู้ชม อย่างเช่นนะคะ แม่จีนค่ะ ที่รักแล้วก็ห่วงใยน้องลิซ่ามากๆนะคะ ต่างก็พากันพูดถึงเธอค่ะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ จนตอนนี้ค่ะก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในเว่ยป๋อกันเลยทีเดียวนะคะ หรืออย่างที่ไทยหรือว่าเวียดนามค่ะ ตอนนี้ก็มีการติดแฮชแท็กนะคะ get well soon ให้กับน้องลิซ่าค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะคะ รวมถึงทั่วโลกค่ะ ก็กำลังพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็เรียกว่าท่ามกลางปัญหานะคะ มันก็คล้ายๆกับภาพภาพนี้เลยค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะวุ่นวายแค่ไหนค่ะ ลิซ่าก็ยังคงสดใสและก็สว่างไสวนะคะ อยู่เสมอค่ะ ซึ่งทางเดนทิสเต้เองนะคะ ก็เป็นมิตรแท้อีกเช่นกันค่ะ เห็นมาโพสต์รูปภาพภาพนี้นะคะ ให้กำลังใจน้องลิซ่าด้วยนะคะ บอกว่า get well soon ค่ะส่วนด้านดีเจงูนะคะ เขาก็ยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ ล่าสุดค่ะ เขาก็เพิ่งตรวจโควิดไปเหมือนกันนะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ผลก็ออกมาเป็นปกตินะคะ ไม่ได้ติดโควิดแต่อย่างใดนะคะ เอาเป็นว่าคงไม่ต้องหาหรอกนะคะว่า เออ ใครเนาะที่ทำให้น้องลิซ่าติดโควิดนะคะ หรือว่าเธอนั้นติดโควิดมาจากไหนนะคะ แต่คราวนี้ค่ะจะได้เห็นแล้วนะคะ ว่าใครนั้นห่วงใยเธออย่างแท้จริงซะมากกว่านะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ มาให้กำลังใจเธอแล้วกันค่ะ จะติดจากไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ยังไงค่ะโรคนี้นะคะมันก็ติดได้ก็หายได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอให้น้องลิซ่าหายไวๆเท่านั้นก็พอนะคะ แอดก็มาอัปเดตแล้วกันค่ะ เห็นเริ่มมีการแซะ เริ่มมีการพูดถึง แล้วก็เริ่มหาที่มานะ ว่าเอ๊ะน้องลิซ่าติดมาจากไหนนะ มันค่อนข้างยากจริงๆนะคะ แล้วก็ วาย จี เองก็ไม่ได้ลง detail ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า